เทควันโดปะทะสไตล์นอนสู้ Michael Venom Page รับมือสตอร์ลี mma มันคือการให้โอกาสทั้งนักสู้ที่ถนัดในการยืนสู้ และให้โอกาสทั้งนักสู้ที่ถนัดในการทุ่มให้คู่ต่อสู้ล้ม แม้กระทั่งนักสู้ที่ชอบในการทำ submission บิดข้อต่อต่างๆ ไฟต์นี้ไมเคิลใช้เทควันโดโจมตีคู่ต่อสู้ ในขณะเดียวกันก็ต้องคอยระวังอย่าให้โดนพาลงไปเล่นที่ภาคพื้น
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วว่า คนที่ยืนสู้ ปะทะกับคนที่ถนัดนอนสู้ ไรจะชนะ
คนที่ ใส่นวมสีแดง นี่คือไมเคิลครับ ผู้ใช้เทควันโด มาถ้ายืนสู้ มาสิ กล้าหรือเปล่า โอ้ย การยืน ไม่มีปัญหาครับ แต่เนี่ยครับ เวลาโดนพาลงพื้นก็จะอยู่ใน สถานการณ์แบบนี้ก็ต้องเคาะครับ อีกฝ่ายเนี่ย โอ้ย ก็โดนทุบเหมือนกันนะ คน อย่าง สตอรีเนี่ย สตอรี ไม่ให้ไปไหนเลยอ่ะ อุ้ย สับอีก มายกต่อไป ไมเคิล อุ้ย กระโดดแทง ต่อยขวาไป กระโดด footwork แบบเทควันโดตลอดเวลาครับ แต่อาจจะมีหมัดแย็บเข้ามาช่วยในการรบกวนนะครับ อ่ะ พาลงมาแล้ว อีกละ คือพอยืนสู้ได้แป๊บๆนะครับ เขาหาช่องทางในการ พามานัวแบบเนี้ย ซึ่ง พอพาลงมาได้เขาก็ทำอะไรได้ไม่เยอะก็ยืน กระทุ้งเข่าแบบเนี้ยครับ แล้วก็เนี่ย ฝั่งของไมเคิลก็พยายามที่จะสลัด ทุบคืน เตะคืนไหม ออกมาให้ได้ก่อน ถึงจะได้สู้ดีๆนะครับ แต่ว่าเนี่ย ดิ้นไม่หลุดเลยไม่ยอมปล่อยไปไหน คือเขาเองจับเอาไว้ก็เนี่ยก็กระทุ้งเข่าแบบนี้ครับ ซึ่งทำแบบนี้ก็ ถือว่า สตอรี่ได้เปรียบนะครับใน ระยะ ที่เขาถนัด แต่ก็อาวุธไม่ได้ รุนแรงอะไรมากมาย มาดูการยืนสู้ของไมเคิลกันบ้าง เข้ามาสิ นี่นี่นี่ป๊าบป๊าบป๊าบโยกไปอ่ะใช้สเต็ปเทควันโดครับ ฉากออกมา กระโดดปุ๊บอ่า round kick ซ้ายไป โอ้ย สไลด์เข้ามาต่อยปั้ง ฝั่งไมเคิลไม่มีปัญหาครับเวลายืนสู้เนี่ยนี่เนี่ย ใช้เทควันโดได้สบายๆครับเพราะดูแล้วอีกฝ่ายไม่ได้มีอะไรนะครับ ในการยืนสู้เนี่ยก็ความรวดเร็วแล้วก็การออกอาวุธ ไมเคิลไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยครับ ก็สเต็ปเทควันโดครับ ยับไปเรื่อย อ่ะ จับมาอีกแล้ว ลงมาอีกแล้วครับ นี่เป็นปัญหาของนักสู้ในการลงภาคพื้นเนี่ยหลายคนนะครับ คือคนที่เขาถนัดข้างล่างเขาก็ถนัดจริงๆอ่ะไมเคิลเป็นนักเทควันโดที่เข้าออกรวดเร็วสเต็ปเท้าดีนะครับ มีหลายจังหวะที่เขาเอาตัวรอดได้เนื่องจากสเต็ปเท้า นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ฝั่งยุโรปฝั่ง ยู เอฟ ซี มักเลือกใช้การยืนสู้ของเทควันโด เนื่องจากรวดเร็วต่อการเข้าทำและสเต็ปเท้าก็สามารถที่จะหลีกหนีคนที่ชอบพาลงพื้นนั่นเองและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม